แหม โต๊ะพี่คิวนี่สะอาดสะอ้านตลอดเลยจริงๆ ดูสิไม่เหมือนโต๊ะคนอื่นเลย บางคนรกอย่างกับกองขยะ บางคนอย่างกับส้วม กินก็ไม่รู้จักทิ้งวิ น่าเกลียดอู้สู้พี่คิวก็ไม่ได้
สวัสดีครับน้องนิ่ม
สวัสดีค่ะพี่คิว
ขอบคุณมากนะครับสำหรับเอกสาร
ค่ะ
เออน้องนิ่มที่ออฟฟิศเราอ่ะสิ้นปีนี้เขามีงานเลี้ยงอ่ะ น้องนิ่มจะกลับบ้านหรือว่าจะมาร่วมงานนะครับ
อ๋อ คงไม่ได้กลับค่ะ ต้องมาร่วมงานแน่
ดีครับมากันหลายๆคนจะได้สนุก ขอบคุณนะครับ
ๆ ค่ะ ขอตัวก่อนนะคะ
นิ่ม แกเป็นอะไรมากปะเนี่ย ฉันเห็นแกนั่งยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ตั้งนานแล้วนะ
แกจะไปรู้อะไรล่ะ ก็เมื่อเช้าอ่ะ พี่คิวเขามาชวนฉันไปงานเลี้ยงบริษัทด้วยนะแก
แกเป็นอะไรมากปะเนี่ย งานเลี้ยงบริษัทเนี่ย พนักงานเขาก็ต้องไปทุกคนอยู่แล้ว
เขาเรียกว่าน้ำใจอ่ะ พี่เขาอ่ะจะชวนใครหรือไม่ชวนใครก็ได้ แต่เขาชวนฉัน อ๋อ
เอ้า
เอ้าพิมพ์ มีอะไรหรือเปล่า
ก็ขนมสวัสดิการนะดิ หายไปอีกละ เหลืออยู่แค่เนี้ยโอ้
เออ ใช่ใช่ใช่ ของฉันก็หาย แล้วเนี่ยโต๊ะข้างๆฉันนะ ยังกินไม่หมดเลย ก็หาย ตลกปะ
เอ้า
แต่ช่างเหอะแม่บ้านน่าจะเอาไปทิ้งอ่ะ
หรอ
เออ
เออเออ
นี่แต่ฉันว่านะ พี่คิวเขาก็ดูแปลกๆนะเว้ย
อะไรคะแปลกยังไงพูดดีๆนะจ๊ะ
ก็ วันๆฉันเห็นเขาเอาแต่ ทำงานแล้วก็กลับบ้าน วนๆอยู่อย่างนั้นอ่ะ เพื่อนก็ไม่มี ครอบครัวก็ไม่มีแฟนก็ไม่มี แกว่าแปลกปะล่ะ
พูดจาดีๆค่ะ อย่ามาลบหลู่ว่าที่แฟนฉันนะยะ พี่เขาอ่ะอาจจะยังไม่เจอคนที่ใช่ก็ได้นะ ก็ดูพี่เขาสิเนียบซะขนาดนั้น ก็คงต้องเลือกมากนิดนึงปะแก แกในตาไม่ถึง
ฉันก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ถ้า แกคิดว่าพี่เขาใช่อ่ะ จะรออะไรล่ะแฟนเฟิร์นก็ไม่มีลุยเลยสิจ๊ะ
ฉันมีแผนแล้วค่ะ แค่รอเวลาเฉย
อย่ารอนานล่ะฉันสัญญาเลยนะถ้าแกกับพี่เขาได้คบกันอ่ะฉันจะเลี้ยงหมูกระทะแกสามวันสามคืนไปเลย
ๆหืมเตรียมล้างท้องรอเลยค่ะ
เออ ตลกว่ะ
ไหวไหมคะ
เออ พอดีว่าผมเมามากเลยนะครับผมขอตัวกลับก่อนนะครับ
เอ้า รีบกลับทำไมอ่ะน่าเสียดายจัง อยู่ต่ออีกหน่อยนะ
โอ้พี่
ดื่มอีกนิดนึงแล้วค่อยกลับก็ได้
คือพี่ดื่มไม่ไหวแล้วอ่ะแค่นี้พี่ก็เดินเซกลับบ้านแล้วอ่ะพี่ไม่ไหวจริง
งั้นคืนนี้พี่หนูไปส่งนะคะ
ๆเออ เออ ไม่ไม่ดีกว่า พี่รู้สึกว่ามันดูไม่เหมาะสมอ่ะ
แหม เป็นสุภาพบุรุษดีจังเลยนะคะ รู้ไหมว่าหนูอะชอบพี่นะ ชอบมานานแล้วด้วย หนูชอบในความ เป็นระเบียบ ความเนี้ยบ มันทำให้ พี่เป็นคนที่เรียบร้อยทุกอย่าง ขนาดโต๊ะทำงาน พี่ยังสะอาดตลอดเลย ไม่เห็นเหมือนโต๊ะคนอื่นเลย
แล้วมันแปลกตรงไหนครับ
ก็ ไม่แปลกหรอกค่ะ เอาเป็นว่า วันนี้กลับกับนิ่มนะ
เออถ้างั้น ไปบ้านนี้ไหมล่ะ
แหม ความลับเยอะสิ ถึงไปบ้านไม่ได้
เอองั้นพี่ขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
โอเคค่ะงั้นนิ่มรอนะ คิดว่าจะหนีอีนิ่มคนนี้ไปได้เหรอ อะไรของพี่เขาเนี่ย ไม่มีอะไรเลยเหรอ งั้นไปตามที่อยู่นี้แล้วกัน
เออเอ้ย กว่าจะมาถึงห้อง ใครบ้าจะให้พามาถึงที่ห้องวะ จะว่าไป ก็เสียดายของกินใน งานชิบหายเลย อ่าถ้าเกิดเอาเป้ใบนี้ไปนะ โห น่าจะขนได้มาเยอะเหมือนกันเนี่ย ไหน มีของกินอะไรบ้าง โอ้ย ของโปรด เฮ้ย กระเป๋าตังค์หายไปไหนวะ อ๋อ น่าจะตกอยู่ที่งานแหละ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวก็โทรบอกยามให้เก็บให้ก็แล้วกัน แต่ใครเก็บได้นะซวยหน่อยนะ <laughs> เพราะในนั้นน่ะมีตังค์แค่ร้อยเดียว เออ โหแน่นท้องใช่ไหมสงสัยกินเยอะไปหน่อย
น่าจะห้องนี้หรือเปล่านะ เฮ้ย ประตูไม่ได้ล็อกด้วยวะ นี่ นี่มันห้องพี่เขาจริงๆเหรอวะ ใช่จริงๆด้วย นี่พี่เขาอยู่ห้องแบบนี้ไปได้ไงเนี่ย นี่ นี่มันกล่องขนมที่เอ๊บอกว่าหายไปนี่ นี่พี่เขาเอาของกินที่ออฟฟิศกลับมาหมดเลยเหรอ ไม่สกปรกอย่างนี้วะ อี เหม็นอะ
อ่า เขายังชั่วหน่อย เอ้ย กระเป๋าตังค์กูนี่หว่า แล้วว่าโหลดหายไปไหน ไหนดูดิว่าตังค์ยังมีอยู่ไหม โห ยังอยู่เหมือนเดิม ตั้งหนึ่งร้อยนี่ อ่ะ เออก็ยังชั่วหน่อย ว่าแต่น้องนิ่มโทรมาทำไมเนี่ย ช่างเถอะ จะว่าไป เราก็ดูดีเหมือนกันนะเนี่ย มีสาวๆชวนไปกินตับด้วย <laughs> ถ้าเกิดเราหลอกคบไปนานๆ จะได้เที่ยว จะได้กินของดีๆ พรุ่งนี้ต้องไปสานต่อดีกว่า อ่านอนแล้ว สวัสดีครับน้องนิ่ม พี่เอาหัวใจของพี่มาให้ครับ น้องนิ่ม น้องน้องนิ่มเป็นอะไรหรือเปล่า
ไงมันเป็นอย่างนั้นเลยวะพิมพ์
นั่นดิ ไหนบอกว่าปลื้มนักปลื้มหนาไง
เออดูแม่งทำท่าอย่างกับเจอผี
ก็เพราะมันเรื่องมากอย่างเงี้ยแหละถึงไม่มีแฟนสักที
น้องนิ่มเป็นอะไรหรือเปล่า เมื่อวานก็ยังชวนพี่ไปที่ห้องอยู่เลยนะ
อย่ามายุ่งกับฉัน ออกไปเลยนะ
น้องนิ่ม มีอะไรก็พูดจากันดีๆก็ได้นี่
ฉันไม่คุย อย่ามายุ่งกับฉัน อีหน้าตาท่าทางก็ดี ทำไมทุเรศแบบนี้วะ
สงสัย นี่มันต้องไปรู้ความลับอะไรของพี่คิวแน่เลย แล้วมันต้องหนักขนาดไหนวะเนี่ย คนอย่างไงนิ่มอ่ะมันถึงได้เป็นถึงขนาดเนี้ย
โอ้ย คนมันไวไฟอะเนาะก็ต้องเจอแบบเนี้ยแหละ
<laughs>